สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำบราวนี่หน้าอัลมอนด์ค่ะ สำหรับส่วนผสมแม่หน่อยจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใส่แป้ง ว่าวแล้วก็แป้งพัดโบกลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ ตามด้วยผงฟูนะคะเพื่อนๆ ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน จนกว่าน้ำตาลจะละลายจนหมดค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วก็ให้พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเรามาละลาย coating กันค่ะ นำ coating นะคะใส่ลงไปบนถ้วยนะคะ แล้วนำไปวางบนหม้อที่เราต้มน้ำไว้นะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนในการต้มนะคะ เมื่อความร้อนได้ที่ coating ของเราก็จะเริ่มละลายนะคะ ให้เพื่อนๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็ เทน้ำมันที่เราเตรียมไว้ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็นำ coating ของเรามาพักไว้นะคะ แล้วก็นำส่วนผสมของไข่และน้ำตาลนะคะ มาทยอยเทลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมั่นคนด้วยนะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเราเทส่วนผสม จนหมดแล้วนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันอีกรอบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ ลักษณะของขนมก็จะมีลักษณะข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ นำแป้งผงฟูแล้วก็ผงโกโก้ที่เราร่อนเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ มาทยอยใส่นะคะ ทยอยใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ หมั่นคนให้เข้ากันดีนะคะ ผสมได้สักพักนะคะแม่หน่อยก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นตะกร้อมือนะคะเพื่อนๆเพราะรู้สึกว่าจะ คนเข้ากันได้ดีกว่าไม้พายนะคะ แต่การใช้ตะกร้อมือก็ ทำให้ เนื้อบราวนี่ของเรานะคะ เป็นฟองอากาศนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบเนื้อ แน่นๆนะคะ แม่หน่อยแนะนำให้ใช้ไม้พายตะล่อมจะดีกว่าค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆคนจนกว่าส่วนผสมจะ มีลักษณะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้น แม่หน่อยก็จะใช้ช้อนนะคะ ตักเนื้อขนมนะคะใส่ลงไปในกระทงบราวนี่นะคะ ประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะเพื่อนๆถ้าใครไม่อยากตักแบบนี้นะคะแม่หน่อยแนะนำให้ เท เนื้อ batter นะคะใส่ลงไปในถุงบีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆบีบใส่พิมพ์นะคะก็จะรวดเร็วขึ้นค่ะแต่พอดีแม่หน่อยทำไม่เยอะนะคะแม่หน่อยก็จะใช้ช้อนตักนะคะเพื่อนๆใส่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ กระแทกกระแทกให้ ส่วนผสมเนียนเข้ากันดีนะคะ ตกแต่งหน้าด้วยเม็ดอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆ จากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะใช้ไฟ 150 องศาไฟบนล่างปิดพัดลมเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ อันนี้สำหรับเครื่องของใครที่มีลักษณะไฟแรงเหมือนแม่หน่อยนะคะถ้าเครื่องของใครมีไฟปกตินะคะก็คือใช้ไฟประมาณ 160-170 องศาเซลเซียสนะคะไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลมนะคะเป็นเวลา 25-30 นาทีเช่นกันค่ะ เมื่ออบออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็ลองแพ็คกล่องดูนะคะก็จะพอดีนะคะใช้กล่อง TC37 นะคะในการแพ็คค่ะ สำหรับหน้าบราวนี่ของแม่หน่อยวันนี้นะคะก็จะมีลักษณะหน้าแตกและก็ไม่ค่อยขึ้นฟิล์มเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆสาเหตุมาจากการตั้งค่า อุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าแม่หน่อยคิดว่าแม่หน่อยตั้งไว้ที่ 150 องศานะคะ แต่ว่าพอเดินไปดูจริงๆแล้วเป็น 180 องศานะคะ ก็คือไฟมันแรงเกินไปค่ะ เรามาดูเนื้อขนมกันนะคะเพื่อนๆ เนื้อขนมด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ สังเกตดูนะคะเพื่อนๆด้านล่างขนมจะค่อนข้างแห้งนะคะ เพราะว่าแม่หน่อยใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ อันนี้เป็นเนื้อขนมที่ลูกแม่หน่อยทานแล้วเหลือนะคะ ด้านในก็จะหนึบหนับอยู่นะคะเพื่อนๆก็ยังถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนรสชาติของขนมนะคะ แม่หน่อยก็ขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าแล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่หน่อยคือไม่ค่อยชอบบราวนี่ไม่ค่อยชอบรสช็อกโกแลตนะคะ แม่หน่อยก็จะรู้สึกว่าขนมค่อนข้างที่จะขมนะคะเพื่อนๆ แต่รสชาติโดยรวมก็โอเคค่ะ แต่สำหรับลูกของแม่หน่อยอายุ 12 ปีแล้วก็ 6 ปีนะคะ บอกว่า รสชาติโอเคนะคะ ไม่ขมค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดลองทำแล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ผ่านไม่ผ่านนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูการคำนวณต้นทุนกำไรกันนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็อยากจะให้เพื่อนๆดูชิ้นของขนมนะคะ ชิ้นของขนมก็คือใหญ่มากนะคะ เพราะว่า มือของแม่หน่อยเนี่ยอย่างใหญ่เลยนะคะ ก็ยังเต็มฝ่ามือเลยนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นแม่หน่อยคิดว่าจะตั้งราคาขายอยู่ที่ชิ้นละประมาณ 20-25 บาทนะคะสำหรับคนที่มีทำเลที่ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยู่ที่ทำเลดีก็สามารถขายชิ้นละ 35 3 ชิ้น100ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณต้นทุนกันเลยค่ะ แป้งตาว่าวนะคะ ประมาณ 1.75 บาท แป้งพัดโบก 1.80 บาท ผงฟู ประมาณ 0.04 ผงโกโก้ 6 บาท น้ำมันพืช 4 บาท ช็อกโกแลตโค้ทติ้ง 10.80 น้ำตาลทรายขาว 2.94 ไข่ไก่เบอร์ 1 6.34 กระดาษรองอบ 2.70 กล่อง TC 37 5.10 อัลมอนด์นะคะ 9.13 แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแม่หน่อยตีไปที่ประมาณ 20 บาทนะคะ ตกต้นทุนประมาณ 70 บาทค่ะเพื่อนๆต่อ 1 สูตร 1 สูตรแม่หน่อยทำได้ 6 ชิ้นนะคะ ขายชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็จะเท่ากับ 120 บาท หักต้นทุน 70 บาท เหลือกำไร 50 บาทค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นตกอยู่ที่ 11.67 บาท กำไรต่อชิ้นตกอยู่ที่ 8.33 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆขายกล่องละ 25 บาทนะคะก็จะได้ 150 บาทค่ะ หักต้นทุน 70 บาท เหลือกำไร 80 บาทค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นตกอยู่ที่ 11.67 บาท กำไรต่อชิ้นตกอยู่ที่ 13.33 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ